สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับ อูนำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ มื้อนี้ก็วันเสาร์หยุดเรียนเนาะครับผม มื้อวานบ่ได้มาตามแนวทางให้เอฟซีเด้อครับ ทำงานอยู่โรงเรียนเนาะครับผม ทำสแตน ทำสีซอยหมู่เนาะครับ เลยได้กลับดึกแหน่เนาะครับผม เลยบ่ได้มาตามแนวทางให้เอฟซีทุกคนเนาะครับ มื้อนี้เลยมาตามให้แต่เช้าๆ เนาะครับผม ครับ นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนาก็เกี่ยวข้าวอิหยังแล้วหมดแล้วเด้อครับ ทางนาของพ่อใหญ่ประสิทธิ์เนาะครับผม มาตามแนวทางพ่อประสิทธิ์เด้อครับผม บ่ได้มาตามแนวทางนานแล้วเนาะครับ ช่วงนี้ก็วุ่นวายกับกีฬาสีเนาะครับผม เดี๋ยวกีฬาสีหมด อูนำไชยจะพยายามตามแนวทางให้เอฟซีอย่างเต็มที่เลยเนาะครับผม นี่ครับ สระน้ำครับผม บ่ได้มานานเนาะครับ บกลงคักเลยเด้อครับ แต่กี้อูนำไชยพามากะน้ำเต็มฮอดทางขึ้นบันไดนี่เลยครับผม ตอนนี้น้ำก็ลดลงแล้วครับ อิหยังก็บ่แน่นอนเนาะครับ มีขึ้นมีลงได้ เหมือนกับน้ำเลยเนาะครับ สู้ๆ กันต่อไปเด้อครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดได้ เป็นกำลังแรงใจให้เอฟซีทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้อูนำไชยเนาะครับ ก็ขอให้โชคให้หมาน ให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้อูนำไชยอยู่เนาะครับ พยายามตามแนวทางให้เอฟซีทุกคนนะครับ อย่าเพิ่งถิ่มปากันเนาะครับ อยู่นำกันไปนานๆ เลยเด้อครับผม อูนำไชยก็สิทำให้ดีที่สุดเนาะครับผม ทำไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่าจะรุ่งจะมีแนวทางดีๆ ให้เอฟซีทุกคนเนาะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชยด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆ ไปให้เอฟซีทุกคนเนาะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่ประสิทธิ์นะครับ ที่ให้แนวทางอูนำไชยได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ ก็เป็นแนวทางร่ำทางรวยให้แฟนคลับทางช่องอูนำไชยได้เบิ่งนำกันทุกคนเด้อครับผม นี่ครับ บรรยากาศแต่เช้าๆ เนาะครับผม ออกหนาวๆ อยู่นะครับ บรรยากาศ สู้กันต่อไปนะครับผม มื้อนี้ก็มากับพ่อใหญ่เนาะครับ พ่อใหญ่พามาตลอดเลยเด้อครับผม ขี่ซาเล้งมาเหมือนเดิมครับ ทางหน้านี่ก็จะเป็นเฟียงครับ หรือฟางครับผม ให้งัวเนาะครับ เพิ่นก็ได้มาเต็มเล้าเลยเนาะครับผม บรรยากาศเนาะครับ บ่ได้มานานเนาะครับผม เอฟซีอาจจะคิดถึงพ่อประสิทธิ์เนาะครับ อู๋นำไชยก็มาหาให้หายคิดถึงแล้วเนาะครับ วันเสาร์อาทิตย์ตามหาคลิปให้เอฟซีครับ มื้อนี้เลขก็ออกแล้วเด้อครับผม อวยพรให้เอฟซีทุกคนเลยเด้อครับ ขอให้ถูกหวยรวยเงินนะครับ อยู่ดีมีแฮง ปังๆ สามตัวตรงๆ กันนะ กับรางวัลที่ 1 เด้อครับ ของเอฟซีที่เข้ามารับชมรับฟังกดติดตามครับผม เอาครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ อู๋นำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปตามแนวทางนำพ่อประสิทธิ์นำกันได้เลยครับ พ่อใหญ่ สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ เอฟซีถามหา ห่างหายนานเนาะครับ ช่วงนี้
ลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมานี่เลย
ครับ ยากแน่เนาะครับ
ยาก บ่ค่อยได้เฮ็ดแนวหมู่นี้ปานใด
ครับ
อันนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดดอก
ครับ เอา
มีตั้งแต่เลขฝัน
ครับ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางก่อนเนาะครับ
เบิ่งเป็นแนวทางซะก่อน
ครับ
เลขมันก็สิมีเลขฝันเนาะ คือฝันเห็นผู้เฒ่า
ครับ ฝันเห็นผู้เฒ่า
ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้หญิง เลขมันสิให้เลขบ่คือเก่าเด้ มันสิมีเลขเป็นเลขอยู่สามคู่
ครับ
มันสิมา มันสิมีเลข 9
เลข 9 เนาะครับ ฝันเห็นผู้เฒ่าเพิ่นมาจั่งใดล่ะพ่อใหญ่
96 เลข 96
ครับ ผู้เฒ่านี่เพิ่นมาให้แนวทางบ่พ่อใหญ่
เพิ่น คือว่าเพิ่นเอากับข้าวมาส่งมา
เอาแนวกินมาส่ง ครับ
ก็ได้กินนำเพิ่นอยู่
นี่เนาะครับ แนวทาง
นี่แหละแนวทาง มันสิออกมา หาลางเทื่อมันก็สิออกมา
ครับ
จะให้เป็นเลข เลขตัวนี้คือเป็นเลข
ครับ
เลขตัวนี้ เพราะว่าเฮาให้ไปนั่นก็นั่นบ่ได้ อันนี้ไป
94
แปลเอา วิ่ง ให้วิ่ง 9
ครับ ให้วิ่ง 9 เนาะพ่อใหญ่
ให้วิ่ง 9 อย่างเดียว
ปาด อันนี้สามตัวอันบ่นี่ 94
941 นี่
941
941
บน
มันสิเป็นเลขสิออกบนก็ได้ล่างก็ได้
ตัดเลนเอา
ตัดเลนเอา
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นบนเป็นล่าง แต่คันสิวิ่งคือวิ่งเก้า
ครับ
เพราะมันสิเป็นเก้า คือว่าเน้นไปทางเก้า
เน้นไปทางเก้าเนาะพ่อใหญ่
ทางเก้า
จ้ะ โอ้ แนวทางก็บ่มีหลายเนาะครับ
บ่มีหลาย
ครับ แต่ปัญหาก็บ่ค่อยมีหลายเนาะพ่อใหญ่ เพราะว่าบ่มีหลายแต่มันชัวร์ ให้หลายหลาย FC มันก็ปวดหัวเนาะครับ ครับ
มันเด็กที่เปลียงทรัพย์คือว่า
<laughs> หลายตัวโพดเนาะครับ
คันอยากวิ่งคือวิ่งเก้าเท่านั้น
วิ่งเก้า เม็ดเดียว ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลย
ครับ เก้านี่มาแน่นอนบ่พ่อใหญ่
เก้าคือว่ามาแน่นอน
ในนี้เน้นให้ตัวใดครับ
ในนี้
ครับ
ในนี้สิมาเน้นเอา 96
96
ตัวนี้
ครับ เน้นตัวเดียว
มันสิเป็น 96
ครับ อันนี้บนหรือล่างพ่อใหญ่ 96 นี่
บน 96 สิเป็นเลขล่าง
เอาเลขล่าง
มั่นใจเด้
มั่นใจ
มั่นใจเป็นเลขล่าง
ครับ แล้วสองตัวนี้ล่ะครับ
ไอ้สองตัวนี้เป็นตัวแปรมาจากนี่ละ คือว่ามันใกล้เคียงนะ
ครับ เอาบนล่างแล้วเนาะพ่อใหญ่
เป็นบนล่างโลด
ครับ เพราะว่า
คันสิซื้อคือเป็นบนล่าง
กันไว้เนาะครับ
ตัวนี้มั่นใจว่ามันสิออกเป็นเลขล่างนี่ 96 นี่
มั่นใจว่าจะออกเป็นเลขล่าง 96 เดี๋ยวอูน้ำใสจะเขียนให้ FC เบิ่งอีกครั้งเนาะครับ
จั่งค่อยไปขยายออกเบิ่ง
ครับ
ว่ามันเข้านำแนวทางบ่
ครับ เน้นให้ตรงๆ เลยเนาะครับ
ฝัน มันต้องฝันได้สองสามมื้อนี่ดิ ฝันว่ายาย คนผู้เฒ่าอีหลีเลยเด้นี่
ครับ เฒ่าย่าง
ฝันว่าแม่ใหญ่กันไหม ศาลากลางบ้านไหม
บ้านเฮานะครับ
บ้านเฮาไหม
ครับ
เฮาอยู่นานบ่
ครับ
เพิ่นก็ถือหม้อกับข้าวมา หิ้วหม้อกับข้าวมา
ครับ
มึงกินข้าวไปว่าซั่น เอากับข้าวมาส่ง เฮาก็ได้หิ้วเอาอยู่มือเอาไปกินอยู่
โอ้
แต่มื้อคืนก็ฝันดีอยู่
มื้อคืนก็ฝันดี
ฝันว่าไปในงานประกวดอีหยังบุ เจ้าของนี่ก็ได้ไปประกวดนำหมู่กัน แต่น้อง
ครับ
น้องผู้เฮ็ดเฮือนใหม่อยู่ในบ้านเนี่ย
ครับ
น้องเมีย
ครับ
น้าน้อย ไปได้ที่หนึ่งไปประกวด
โอ้
อีกผู้หญิงผู้หนึ่ง
ครับ
ได้เป็นผู้รอง แต่เจ้าของนี่สิได้เป็นผู้ที่สาม
<laughs> 96 นี่มาแล้วครับ เลขฝันดีปานนี้ก็ต้องมาปังๆ
ฝันดี
นั่นล่ะ
เมื่อคืนนี่
ครับ
คิดว่าฝันดีเขาได้ป้อนขนมเขาหยังอยู่
โอ้
ได้กินขนมเด้
อิ่มอยู่ตัวนี้คืนนี้ เอา
สิไปลองเบิ่งอยู่
ท้ายคลิปนี้พ่อใหญ่มีหยังฝากเอฟซีบ่ครับ
เออ ก็บ่มีหยังหลายดอก ก็ให้โชคดีไปนำกัน สู่ผู้สู่คนคือเก่านั่นล่ะ
ครับ เอา อู๋นำไชยก็รบกวนพ่อใหญ่เพียงส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับ ครับ ก็ท้ายคลิปนี้ขอให้เอฟซีทุกคนถูกหวยรวยเงินนะครับ ร่ำรวยเงินทอง อยู่ดีมีแฮงนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ